มันคืออหยังล่ะเนี่ย อ้อมแอมอยู่ก้อนบักหินนี่ ดอกแม่พี่น้อง ดอกใหญ่คักค่ะโอ้ยหักดอกหัก เห็นว่าคน นี่โศก มาเห็นดอกพี่น้องนี่โศกบักหิน สี่ดอกค่ะอ่ะปิดไว้ค่ะ ปิดไว้ก่อน นี่ค่ะ อย่างคือใบใหม่มันเบิ่งบ่เห็นค่ะพี่น้องต้องค่อยๆส่องเบิ่งค่ะ สามดอกเห็นไหม เหลืองสีเดียวกันกับใบไม้เลยค่ะ แต่บ่เบิ่งแล้วเบิ่งอีกบ่เพ่งเล็กแล้วบ่เพ่งเล็กอีกก็บ่เห็นนี่พี่น้องไปค่ะ น้องมาเจอยังเนี่ยอยู่ใต้มอดไหม ว้าง เห็นอยู่น้อยเดียว ดึงกันมาเบิ่งกันค่ะ มันจะเน่าก่อนบ่ ดึงกันมาเบิ่ง นะ มันเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ข้างในนี่พี่น้องนะดึงมอดขึ้นมาติดมอดขึ้นมาน้ำค่ะ ติดมอดขึ้นมาน้ำค่ะ มันบ่ฮ้อนอีกแล้วไหมคะ ถ้ามันฮ้อนน่ะเสื้อที่มันขาวๆอยู่นี่มันก็สิเกิดอีกอยู่ค่ะ ตัดขาไปต่อค่ะ โอ้ยังมาเกิดจังสี่พุ่นนะ โอ้ยเห็ดป่านี่แหม ว่าบ่เอาดอกใหญ่ก็บ่ได้ดอกเด้อพี่น้องพุ่นนะ จักว่ามันเกิดแต่ยามใด เฮ้ยดอกนี้บ่ได้แล้วค่ะ เบิ่งดอกนี้เด้อได้ดอกเดียวค่ะ เบิ่งค่ะ ได้บ่ดอกนี้ ขาอยู่ทางใดล่ะ พุ่นน่ะ เน่าแล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะเน่าแล้วค่ะ เบิ่งสองดอกลำโพงนี่ดู ปืดโอ้ยพี่น้องอยู่ข้างบนพุ่นแม่ เอ้ยพี่น้อง อันนี้เน่าค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจังไดวะ เดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ข้างบนนั้นข้างกันเนี่ยอีกหน่อยนึงค่ะ งามอยู่ค่ะ แข็งสะอาดดีค่ะ อืม พี่น้อง งามบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวฝนก็สิตกแล้วค่ะมืดคือจังฝนสิตกนี่แหละ นะคะ ดอกนี่แม่ นี่ได้แต่ดอกค่ะ เบิ่งค่ะ สิเต็มถังแล้วค่ะ ไปต่อค่ะ งามแห้งไหมพี่น้องหมูปใหญ่แต่ว่ามันงามแห้งไหม เบิ่งดอกนี้ได้ปะ หักค่ะ ดอกหัก ก็ได้ค่ะไปค่ะ เบิ่งค่ะ เอ้ยมันนี่เห็ด มาค่ะ เก็บค่ะเก็บ สงสัยสิได้โทรให้ฝรั่งมาหาปะค่ะมื้อนี้มันมืด เมื่อยแห้ง ดอกนี้ค่ะ โอ้ยหมด เกิดอยู่ห้างหมดค่ะ บาท ตัวบางเงี้ยบางเงี้ยพุ่นน่ะ ฝากเก็บค่ะ อืม สงสัยมดเจาะกินหมดค่ะ ต่อค่ะพี่น้องแหม่พี่น้องเบิ่งดอกเดียว ดอกเดียวอยู่ใต้หญ้าพุ่น หญ้าแพทย์หญ้าคัดค่ะ ดอกงามค่ะ ไปค่ะ ต้องสิยางออกป่าพี่น้อง เจออีก ดอกหนึ่ง โอ้ซุ่มน้ำแห้งค่ะ ไปค่ะ นี่ สองดอกงามๆค่ะ ขาเพิ่นค่ะ หันมานี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อืม อืม โอเคค่ะ สิออกป่าแล้วพี่น้อง เนี่ย เต็มถังดีซ้ำเนาะค่ะ ได้คอนถังค่ะ มื้ออื่นก็คือสิบ่ได้เข้าดอกค่ะมอไซค์ขี่บ่ได้เมื่อยขาแห้งค่ะ เดี๋ยวไปเก็บต่อค่ะพี่น้องนั่นน่ะ ย่างเลยไปไหนโอ้ว่าสิออกป่าแม่พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งสองดอกนี้กัน โอ้จีมันค่ะ จีใหญ่กำลังงามนะคะจี จีกำลังงาม นี่พี่น้องเอ้ยมัน ได้บ่ดอกบ่ มึงดิ เอาไปพึ่งไว้ดอกงามปะเนี่ยไปพึ่งไว้เบิ่งมันสิได้บ่ งามคักค่ะ ไม่มีอีกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาเจอตอนนี้เนาะ วางไว้อีกก่อน ดอกนี่ไหม ใหญ่คัก สองจีค่ะสองจียังงาม นี่เด้โอ้ยเบื่อ นี่วะ คุณนะพี่น้องคุณนะเห็นวะ มันขาวๆนะดอกน้อยมันค่ะ กำลังสิเกิด ดอกแห้งค่ะ ดอกนี้ก็ขึ้นบ่ได้ ได้ดอกนี้ค่ะ โอ้ คาดเอา เอาพี่น้องเบิ่ง ยังบ่ทันได้ตัดขา ย่างมาเบิ่งอีหยังนี่ เอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ย เห็นบ่ค่ะ งามคักนะพี่น้อง ดึงขึ้นกองไว้ก่อนดู เฮ้ยอีหยังนี่ ก็มาดอก มาพอตอนเถาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกองไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยมาไล่ตัดขาค่ะ โอ้ยมันเฒ่ามันแก่แล้ว เสียดายมันเนาะ เน่าค่ะ อันนี้สิได้พอดอกป่ะนี่ ได้อยู่ดอกเดียว เน่าค่ะ เบิ่งดอกนี้ เดี๋ยวมาไล่ตัดขาค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง ตัดเสร็จแล้วเต็มคุแล้วค่ะอันย่างออกไปเพื่อได้อีกก็เต็มพอดีค่ะ เหลืออยู่หน่อยนึง ไปค่ะ ดอกงามงามค่ะ ขาพอได้ขึ้นมา ดอกหนึ่งไหม นะ อู้นพี่น้องเห็นไหม พี่น้องเห็นยังวะนะ ดอกหนึ่ง เหลืองๆนี่เห็นไหม พี่น้องผู้ใดสิเห็นผู้ใดเกิด เกิดอยู่อันนั้นโพด โอ้ยเห็นบ่เนี่ยพี่น้อง บอกแล้วว่าไผสิเห็นนั่นน่ะ เบิ่งดู เน่ามันมีคนเห็น นะ สร้างเกิดเนาะ อันนั้นแม่นบ่เนาะใบไม้ ไปค่ะ น้องเลยสิบ่ได้ออกจากป่าจักเทื่อเลยค่ะ โอ้ยพ่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไหมนะ เดี๋ยวเบิ่ง นะ ดอกแข็งดีค่ะค่ะ ดีนะมื้อนี้ฝนบ่ตกเขาบอกว่าฝนสิตก ถ้าฝนตกมากก็คือสิเน่าเบิดอะค่ะชุ่มน้ำ เบิ่งเพิ่น เห็นบ่ ชุ่มน้ำไหมคะ นี่ดี เห็นบ่ ได้น้ำข้าวที่แล้วนะ เน่าค่ะ ดอกนี้แข็งเป๊ก เบิ่งข้างในค่ะ อืมพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งมากดไลค์กด แชร์มากดติดตาม ขอบพระคุณหลายๆค่ะ เบิดหน้าเห็ดกระจากสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งค่ะ พี่น้อง ย่างมาเสาแหบๆเบิ่ง ไปเบิ่งค่ะ ทางก้อนหินนะ นะ จะขามค้อนไปค่ะ เดี๋ยว อ้อมก่อนค่ะอ้อม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย อันนี้เน่าแล้วค่ะ โอ้ยเน่าพี่น้อง อืม นี่ นี่ได้อยู่ค่ะ อันนี้ก็ได้อยู่ เออเป็นไง ใหญ่แล้วตัวนี้ นี่ โอ้ยราคาแล้วพี่น้องเมื่อย เมื่อยขา ยางรองเท้าก็กูใหญ่ยางของรองเท้า หลายรอบแล้วก็โอ้ยเป็นไง แต่ดอกบงงามค่ะ ทิ้งไว้นี่แหละค่ะ อืม เรามาเบิ่งกลุ่มนี้ดู เบิ่งดูพี่น้อง เน่า อันนี้ก็เน่าค่ะ ดอกแข็งอยู่แต่เน่าค่ะ อืม ไหนอยู่อันนี้ นี่เราได้ปะ อันนี้ก็ได้อยู่ค่ะ พุ่นนะโอ้ยพุ่นนะ ดันกันขึ้นมากนะ ออกได้บ่เนี่ย พุ่นนะ เห็นอีกบ่พี่น้องมันเกิดบ่ได้พุ่นนะ มึงสิได้บ่นี่ เออ เอ้ย ปื้ย ช้ำค่ะ อันนี้ก็เน่าแล้วค่ะ มึงดอกนี้เด้อ เห็นในหินเห็นไหมพี่น้อง เน่าหลายค่ะ ได้สักนี่ละ ทายกับหัวคิดหัวความอยู่พี่น้องเอ้ย งามเนี่ย มันขึ้นแล้วมันบานบ่ได้ไหมพี่น้องมึง มันก็เลยกระยุกกระยวยอยู่ ดอก เอา ไปค่ะ เห็นไหมคะ นี่ถือว่าโอ้ย งามคักค่ะ สะอาดคักมื้อนี้ บ่ได้เอาขี้งาไปบ้านหลาย ไปค่ะ เห็นเห็ดเหลืองตันทางพี่น้อง เห็นน้ำข่อยไป โอ้ย นะ เราสิออกปลาได้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปลาแบบนี้ก็ดีแล้วสะอาดดีนะ ดอกบักไงค่ะ อันนี้ก็สิทำความสะอาดเป็นมือเป็นละค่ะ นะ เต็มพอดี ไปต่อค่ะ กลับแล้วออกแล้วไปค่ะพี่น้องสิไปจังไดค่ะ ไปขับเบรกก็บ่มีอหย่างก็บ่มีค่ะ ไปค่ะกลับบ้านค่ะ